สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานพาณิชย์อยุธยา จะพาท่านมาชม ของดีของเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ของดีของเด่นที่จะพาท่านมาชมในวันนี้ก็คือ ดอกไม้ประดิษฐ์ของร้านเรือนบัวครับ ส่วนประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
ตั้งแต่ปี 38 2538ตอนนั้นเลี้ยงลูกอ่อนเนาะ
อืม อืม
ทีนี้ก็พี่ชายเนี่ยเป็นนักเรียนศิลปาชีพในสมเด็จพระองค์ท่านพระพันปีหลวง พี่ชายป้าแมวก็มาอาศัยพี่ชายพี่สะใภ้อยู่
อืม
แล้วก็มาหัดงานฝีมือพวกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งเรามีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วแต่ก่อนคุณพ่อแกะสลักพระพุทธรูปนะคะ
อืม
ลูกๆก็จะทาชะแลกบ้างทำนู่นนี่ คือมันคงมันมีอยู่ในเลือดอยู่แล้วพวกนี้ อยู่มาก็ได้มาทำ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกๆเลยที่ป้าแมวทำคืออะไรฮะตัวไหนฮะ
ดอกบัวค่ะท่าน
ดอกบัว
ทำดอกบัว
ตัวไหนครับเนี่ยที่ทำตัวแรกๆเลยอ่ะ
แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะดอกบัวเล็ก
อ๋อเป็นดอกบัวทำ
ๆ แบบนี้ค่ะ
เล็กๆทำดอกบัวแล้วทำเป็น
ใช่ทำแบบนี้
เอามาจัดเป็นช่อ
ใช่ค่ะ
เป็นช่อเป็นแจกัน
ใช่เป็นแจกันแล้วพ่อแมวก็เอาไปเสนอขาย เอาไปเสนอขายตาม
อืม
ตามตลาดเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเจ้านายเนี่ย มีอะไรนะโอท็อปน่ะ
อืม
เขามาเห็นเขาก็มาบอกพ่อแมวว่าทำไมไม่ไปจดทะเบียนเป็นโอท็อปงานสวยนะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพ่อแมวก็
ตอนนี้เราไปได้ขึ้นดาวหรือยัง
ขึ้น5 ดาวแล้วค่ะปีนี้5
กี่ห้าดาวไว้เหรอ
ดาวแล้ว
อืม
ค่ะ 5 ดาว
นี่ถ้าดูนี่จะเหมือนคุ้นๆแม่ในห้องหัวหน้าจะมีอยู่คู่หนึ่ง
<laughs>
ใช่ไหม เพราะหัวหน้าก็ซื้อจากป้าแมวนี่แหละแต่ป้าแมวจำผมไม่ได้ตอนนั้นผมจะเป็นเด็กหนุ่มๆอยู่
คงอันนี้แหละค่ะเหรอ จำไม่ได้ ใช่ไหม
ซื้อตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ
จำไม่ได้ นี่เหรอตายแล้วแมวแก่มากเลยเดี๋ยว
<laughs> ดูช่างภาพหัวเราะเลยนะ
ตาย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 ก็
ก็คือตอนนั้นผมซื้อแต่สมัยหนุ่มๆซื้อตั้งแต่ประมาณปี61
61ป้าก็อยู่นี่แหละอยู่ทางนู้น
ใช่ ใช่เพราะนั้นอยู่ตรงนู้นจนทุกวันนี้ปี66แล้ว สียังเหมือนเดิมไหมที่ในห้องหัวหน้า
ใช่ค่ะ ดอกไม้พวกนี้นะคะมันใช่
หกเจ็ดปีหกเจ็ดปีแล้วสียังไม่เปลี่ยน
ถ้าเขาไม่เจอฝุ่นเจออะไรเขาอยู่แบบเนี้ย
ของผมอาจจะหมองลงไปนิดนึงอาจจะมีฝุ่นหน่อยมั้งสงสัย
กี่ปีกี่ปีมันก็ไม่เป็น ของพ่อแมวตัวอย่างของพ่อแมวก็เป็น10 ปี10 กว่าปีก็ไม่เป็นไร
อืม เริ่มทำดอกบัว
เริ่มทำดอกบัว
แล้วก็พอเริ่ม ทำดอกบัวจากทำดอกบัวเป็นดอกดอก ก็เอามาจัดเป็นช่อ
ใช่ ใช่
จัดใส่แจกันจัดใส่ถ้วยใส่โอ่งใส่อะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
แล้วตัวหลังๆเริ่มขยายผลิตภัณฑ์มาเป็นตัวไหนฮะเพิ่มขึ้น
มาเป็นอันนี้ราคามาต่อยอดเป็นพวงมาลัยเป็นดอกนู่นดอกนี่เศษมันแล้วก็เอา
พวงมาลัยอันนี้ทำจากอะไรครับ
ทำจากกระดาษสาค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษอันนี้นะคะ
กระดาษสา
กระดาษสานี้จริงๆแล้วเอามาย้อมแล้วก็มาพันต้นดอกบัวเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็เห็นมันเวลามันไปโดนกาวแล้วมันสวย
อืม ไปเอาไอเดียจากไหนมาที่ว่าเอามาทำไปมีใครมาสอนหรือไปอบรมหรืออะไรตรงไหนฮะ
หน่วยงานของที่นี่แหละค่ะของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อืม
เขาเอาเราไปพัฒนา
อ๋อทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศที่ศักดิ์สิทธิ์
ด้วยแล้วก็ที่โอท็อปที่เราไปขึ้นทะเบียนน่ะ
อืม
เวลามีโครงการอะไรมาเขาก็บอกเราให้เราไปเรียนค่ะ
อืม
ป้าแมวก็ไป
ผมเห็นมีอยู่หลายที่เหมือนกันทำบางที่ก็ทำจากกระดาษทิชชู่
เขาทำจากกระดาษทิชชู่บ้างใช่
กระดาษสาของเรากับกระดาษทิชชู่นี่มันแตกต่างกันยังไง
กระดาษสานี่เวลาเรากรีดนะคะ
อืม
มันจะเป็นริ้วเหมือนของจริงกระดาษทิชชู่ไม่เป็นริ้ว
อืม
มันก็จะกลับมาแบบเดิมเพราะมันนิ่มส่วน
นะครับได้บอกทางผู้ชมนะครับว่าจะเจอคุณแมวที่ไหนติดต่อคุณแมวที่ไหนชื่อที่อยู่ ID Line หรือช่องทางติดต่อ นะครับอยากให้คุณแมวบอกนิดหนึ่ง
ค่ะนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะครูแมวนะคะอยู่ที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะคะ มีหน้าร้านอยู่ที่นี่ค่ะเป็นสมาชิกของสสทนะคะ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรนะคะ 099-157-9955 รวมเป็น ID Line ด้วยค่ะนะคะหรือท่านจะทิ้งมาที่เมลก็ได้ ทิติมาภาษาอังกฤษนะคะ1959นะคะ.com ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เพจนะคะสำคัญเลยครูนุกนะคะดอกบัวประดิษฐ์บายภาษาอังกฤษแล้วก็ครูนุกเป็นภาษาไทยนะคะท่าน search เข้าไปเลยค่ะแล้วก็จะเจอครูนุกค่ะเป็นด่านแรกของยายเลย หลานขายยายทำเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะป้าแมวก็จะทำ จากสิ่งธรรมชาตินี่แหละค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์ของป้าแมวค่ะ
แก้นิดนึงไม่ใช่หลานขายยายทำฮะเป็นแค่หลานขายคุณป้าทำป้าแมวทำก็พอฮะ
ป้าทำ
ยังไม่ถึงคุณยาย
เหลนนะคุณนุกอะ หลานขายยายทำ
<laughs> โอเคเนาะ